ลอยมาก เหรอ ลอยหลาย เหรอแดก ฮะเที่ยวกันไหมวันนี้ เป็นเปล่าฮะ มอม มีความสุขดีนะ FC แต่อยู่อย่างนี้แหละครับผมอยู่กับน้องหมาฮะ มอมมานี่ดิหาตาดิเร็ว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  ต้องโดนตีนะเราอะโดนซ้อมแน่ เดี๋ยวจะมัดมานี่เลย มานี่มา ตาจะมัดแล้วนะมานั่งลงนั่งลง นั่งลงใส่โซ่นะทีนี้นะนั่ง นั่งดีตาจะใส่โซ่นะจ๊ะ มันเที่ยว FC ติดผู้หญิงเนี่ยเป็นหนุ่มเนี่ยนะ ได้เมียหลายคนแล้วเนี่ยไอ้หลายตัวเนี่ยพูดผิด <laughs> ฮะ มีเมียแล้วนี่แล้วเดี๋ยวไปเอาลูก มาเลี้ยง FC นะมันพ่อมันเป็น พิกบูครับผม แม่เป็น หลังอานฮะ สวยนะมอมนั่งให้ดี ครับ นั่งให้ดีลูกนั่งให้ดีนอนลงนอนหมอบลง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 หมอบหมอบครับหมอบโอ้เก่งจังหมอบลงโอ้โห หลานตาเก่งยังเลยหลานตามันเก่งครับซี เวลาเขาหมอบก็บอกเขาว่า ดีมากนะลูกนะ มันมึนเป็นบางครั้งนะซี ไอ้มอมเนี่ย บางทีมันก็ว่าง่ายนะ บางทีก็ว่ายากไอ้แดก มานี่เร็ว มาแดกมา กลัวโดนมัดเนี่ยมาแดกเร็วมาเร็วเร็วเอาเปล่าเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า แดกเร็ว แดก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 เร็วแดกแดกแดกเอาข้างขวาลูกข้างขวาไหนข้างขวาครับโอ้ยข้างซ้ายล่ะข้างซ้ายเอายังไม่ลืมเหรอยังไม่ลืมเหรอโอ้โหเอาข้างขวาอีกที มาดิโอ้โหเก่งอย่างเอาหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม <laughs> หอมแก้มตา หอมแก้มตา หอมด้วยเหรอ เหม็นสาบเจ้าอ่ะ จักรแลนอ่ะถังอ่ะทั่วถัง นะ ฮะ เฮ้ยรอยตาปล่อยทีเนี่ย ฮะ อะไรอะแซกอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก ก็ทำไปนะเดี๋ยว FC ก็ด่าตาอีกหาว่าหลอกไม่ให้ดูอีก มันก็คุยไปใน FC นี่มีอะไรหรอกจริงๆอ่ะ มันก็มีมั่งมีมั่งโดยมากจะไม่ค่อยมีหรอก คุยเล่นมันไปฮะบางทีเรานอนอยู่มันก็เรียกให้เราไปคุยเราไปเล่นด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ FC คนชอบก็ดูฮะคนไม่ชอบก็ดูครับผมขอบคุณมากครับผม ทำด้วยใจรักฮะไม่ได้หวังอะไรครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสำหรับติดตามใจให้มาขนาดนี้เยอะแยะมากเลยครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ